ในระบบนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วน ตรงไหนเป็นระบบเลี้ยง ตรงไหนเป็นระบบน้ำหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ในระบบนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย3บ่อใหญ่ นะครับ ก็คือบ่อแรกที่ทุกท่านเห็นด้านข้างหลังนะครับ จะเป็นบ่อเลี้ยงนะครับ ครับผมจะเป็นบ่อเลี้ยง แล้วบ่อนี้เป็นบ่อที่2เนี่ยก็จะเป็นบ่อบำบัด1แล้วก็จะมีบ่อบำบัดที่2ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ระบบการหมุนเวียนของน้ำนะครับ ก็เริ่มจากบ่อเลี้ยงก่อนนะครับ บ่อเลี้ยงเนี่ยจะเป็นบ่อที่มี loading ของสารอินทรีย์ลงไปในรูปของอาหาร นะครับ ก็เลี้ยงปลาอยู่ในบ่อนู้นนะครับ บ่อพวกนี้จะไม่มีการใส่ อาหารให้ปลาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้ำจะถูกดูดนะครับ ดูดข้างล่าง สาเหตุที่ดูดข้างล่างเพราะอะไรครับ เพราะสารอินทรีย์ส่วนใหญ่ตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ดูดขึ้นมาเข้าไปที่บ่อนู้นครับ บ่อที่เป็นธูปฤาษี นะครับ สารอินทรีย์ก็จะตกตะกอนอยู่ที่พื้นนะครับ สารอินทรีย์ตกตะกอนอยู่ที่พื้น ในขณะเดียวกันธูปฤาษีก็ดูดซับสารอินทรีย์เหล่านี้ไปใช้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วยชะลอน้ำทำให้ตะกอนไม่ผ่านไปสู่ระบบบ่อต่อไปนะครับ เราก็จะได้น้ำใส เข้าไปสู่บ่อบำบัดที่2ซึ่งเป็นบ่อที่มีผักตบชวา มีบ่อที่เป็นบ่อที่เป็นต้นธูปฤาษีซึ่งตรงนี้ก็จะดูดซับสารอินทรีย์ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ จากนั้นน้ำก็จะมาที่บ่อนี้นะครับ ซึ่งบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อที่มีปลาพวกปลากินพืชที่เราปล่อยไว้นะครับ เพราะตอนนี้น้ำที่ถูกบำบัดเนี่ยนะครับ ก็จะมีสารอินทรีย์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาในรูปของสารอาหาร เช่นแอมโมเนียเป็นต้น แพลงก์ตอนพืชก็จะเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแพลงก์ตอนพืชก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์มากนัก เพราะฉะนั้นเราจึงปล่อยปลาลงไปเพื่อที่ให้ปลามันกินเปลี่ยนสารอาหารส่วนที่เหลือเนี่ยให้เป็นเนื้อปลาอีกรอบหนึ่ง จากเดิมที่เปลี่ยนจากรอบแรกแล้วที่เป็นเนื้อปลาทับทิมแล้ว ก็มาเป็นเนื้อปลากินพืชอีก จากนั้นน้ำก็จะถูกไหลมาบ่อนี้ เป็นบ่อที่เตรียมพร้อมใช้ที่จะไปสู่บ่อเลี้ยงต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็จะวนเป็นรูปตัวยูนี่ครับ วนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ครับผมก็เป็นระบบบำบัดคร่าวๆเช่นนี้
น้ำน้ำจะหมุนเวียนอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ ใช่
มีสูญเสียไหมครับหรือว่าเราต้องเติมเรื่อย
น้ำมีสูญเสียส่วนใหญ่มาจากการระเหยครับ
ๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำเข้าระบบ ซึ่งเราก็มีบ่อเก็บน้ำข้างหลังนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าบางครั้งจำเป็นจริงๆ เราก็ต้องเติมน้ำจากภายนอกเข้ามา
ครับ
แต่ก็ใช้ไม่มากครับ เพราะว่าเนื่องจากเติมเพื่อป้องกันการสูญเสียจากการระเหยเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
แล้วคุณภาพของน้ำเป็นไงครับได้ใช้ได้ไหมอาจารย์
คุณภาพของน้ำเนี่ยนิสิตเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ทางนิสิตเขาอธิบายว่าเราวัดคุณภาพน้ำบ่อยขนาดไหน และวัดพารามิเตอร์อะไรบ้างนะ
ไม่เป็นไรค่ะมีอันนี้
ครับ
เอาครับครับครับ
ก็หลักๆนะครับ ที่วัดกันทุกวันคือตั้งแต่เวลาประมาณ6 โมงนาทีก็คือมี DO ครับ แล้วก็มี
EO ก็คือ
ออกซิเจนละลายน้ำ
ออกซิเจนละลายน้ำครับ แล้วก็มี pH ครับ ก็มีอุณหภูมิของน้ำ ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าก็จะมีวันพิเศษครับ ก็คือวัน พฤหัส กับวันอังคารครับ เราก็จะวัด พวก แคลเซียมแมกนีเซียมแอมโมเนียไนไตรท์ พวกนี้เพิ่มเติมครับ เพื่อเป็นการดูว่าระบบของเราเนี่ยมันยังเสถียรในการ
ค่ะ
สลายแอมโมเนียอยู่ไหมครับ
เพราะที่วัดดีโอนี่อยู่ที่เท่าไหร่อะคะเนี่ย
DO ช่วงเช้าก็ อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 5 ครับ
หน่วย มิลลิกรัมต่อลิตร
ค่ะ pH อยู่ที่เท่าไหร่คะ
pH เช้าอยู่ที่ประมาณ 7 7.9 ครับ
ค่ะในบ่อนี้เลี้ยงปลาอะไรคะความหนาแน่นเท่าไหร่ที่ปล่อยลงไป
บ่อสองงานครับ ลงปลาทับทิม 1,500 ตัวครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะปลาทับทิม
125 วัน
ประมาณ 125
โอ้ 125 วันก็จวนจับแล้วนะคะอาจารย์
125 วันใช่ จับแล้วนะครับ
อ้าวแล้วคะ
จับแล้ววันนี้
นี่จับแล้วนะ
คือวันจับครับวันนี้คือวันจับ
อ๋อได้ไซส์เท่าไหร่คะอาจารย์
เริ่มปล่อยเราปล่อย80 กรัมนะครับ
ปฏิกรรม
ตอนเนี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ960 กรัม
ครับผม
อ๋อค่ะ
ก็แปลว่ามีตัวที่เกินกิโลแล้วก็มีตัวที่ต่ำกว่านิดหน่อย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ960
ครับผม
กรัมก็ประมาณอยู่ในไซส์ที่เป็นไซส์ตลาดแล้ว
125 วัน
เป็นซื้อตลาดที่
ครับ
โอ้อาจารย์คะ
ขายได้
ใช่
4 เดือนกว่า
ตอนนี้กิโลกรัมเท่าไหร่อาจารย์
อะไรนะฮะ
ตอนนี้ก็
กิโลกรัมเท่าไหร่ครับตอนนี้
นี่
ที่จับไปวันนี้ก็กิโลกรัมละ80 บาท
80 บาท
80 บาท
ครับที่ขายให้กับ
ๆค่ะ
โอ้ที่ขาย
ตัว
ครับ
ขาย80 บาท
อาจารย์คะ4 เดือนเนี่ย ตัวโลกว่าแล้วแสดงว่ามีเรื่องของโภชนาการอาหารอะไรขุนอะไรเป็นพิเศษคะเนี่ยถึงได้อ้วนท้วนโตเร็วขนาดนี้
ผมคิดว่าหลักการหลักๆเลยนะครับปลาจะโตดีน้ำต้องดีก่อน
ครับ
อืม
นะครับก็ถ้าน้ำดีออกซิเจนถึงเนี่ย อาหารดีปลาก็โตเร็ว
ครับ
นะครับตอนนี้อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยนะครับเรียกว่า
ครับ
average daily growth หรือ ADG เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ประมาณ 6.8 ถึงเกือบ 7 กรัมต่อตัวต่อวัน
อืมอืม
นะครับ FCR หรือ Feed Conversion Ratio หรืออัตราแลกเนื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.3 หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าให้อาหารไป 1.3 กิโล
ค่ะ
ได้เนื้อปลามา 1 กิโล
อืม
นะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราแลกเนื้อที่ค่อนข้างดีและมีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วมากนะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าผมคิดว่าปัจจัยหลักคือการดูแลรักษาคุณภาพน้
ค่ะ
อ๋อคุณภาพ
ำใช่เพราะว่าถ้าคุณภาพน้ำดีนะครับการเผาผลาญอาหารการกินอาหารการนำประโยชน์จากสารอาหารไปใช้เนี่ยก็จะเกิดผลดี นะครับแล้วปลาก็จะสามารถ
ค่ะ
เพิ่มปริมาณกล้ามเนื้อของตัวเองแล้วก็ปริมาณโปรตีนอีกทั้งไม่ป่วย
ค่ะ
คือถ้าน้ำดีปลาไม่ป่วยครับไม่มีปลาตัวไหนอยากป่วย
ครับ ครับ
ปลาอยากจะแข็งแรง แต่ หมายความว่าถ้าเขาจะแข็งแรงเขาต้องไม่เครียด
ค่ะ
คำว่าเครียดในที่นี้ก็คือสภาพแวดล้อมต้องเหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพน้ำดีอย่างที่นิสิตได้กล่าวมานะครับDO เนี่ยเราไม่เคยต่ำกว่า4นะครับ4มิลลิกรัมต่อลิตรถึงแม้ตอนเช้ามืดเราก็ไม่เคยต่ำกว่า4นะครับเพราะเรามีเครื่องตีน้ำช่วยตอนบ่ายอยู่ที่ประมาณ8ถึง10มิลลิกรัมต่อลิตร pH วิ่งอยู่ที่ประมาณ 7.6 ถึง 8.3 ซึ่งถือว่าขยับต่ำมาก เพราะบ่อเรามีความเป็นด่างหรือ alkalinity ค่อนข้างสูง นะครับพอเราควบคุมปัจจัยเหล่านี้ให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้แล้วเนี่ยปลาไม่เครียด การให้อาหารเป็นไปอย่างปกติเต็มที่
ค่ะ
สารอาหารที่ปลานำไปใช้แล้วการสร้างเนื้อก็เกิดขึ้นอย่าง มีประสิทธิภาพใช่
สมบูรณ์ อืม
ปลาเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมานะครับ มีตายแบบที่ตายจริงๆเนี่ย5ตัว นะครับปล่อยไป 1,543 ตัวเนี่ย ผมเอาขึ้นมาไปทำอย่างอื่นเนี่ยไปแล่เนื้อไปอะไรเนี่ยไปทดสอบเนี่ย มากกว่าที่ตายจริงๆ
สาเหตุที่ตายห้าตัวมาจากอะไร
ไม่แน่ใจครับอยู่ดีๆก็คือเราก็เจอเขาตายแล้ว แต่อัตราการตายที่ 5 ตัวจาก 1,500 กว่าตัวเนี่ยถือว่า
ถือว่าน้อยมาก
ก็น้ำต่ำมากครับผมก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจตรงนี้ว่าอัตราการตายเราต่ำ นะครับ
อาจารย์คะทำไมถึงเลือกใช้โมเดลที่เป็นผ้า PE ทั้งหมดอย่างเงี้ยคะปู PE 100%
ครับคือครั้งเนี้ย
ค่ะ
โดยความตั้งใจของ CP เนี่ยที่เราคิดว่า เราตั้งใจจะยกระดับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับให้ปลอดภัยจากตัวผู้บริโภค ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ความเชื่อในสมัยก่อนของตัวธุรกิจสัตว์น้ำจืดก็คือว่าด้วยความที่เป็นสินค้าที่ราคาไม่สูง นะครับ สินค้าราคาไม่สูงงั้นลงทุนสูงไม่ได้ เพราะมันจะไม่คุ้มทุน ซึ่งเรื่องนี้ ถ้าจริงๆ ถ้าเราสามารถใช้องค์ความรู้ที่ทางให้อาจารย์ทางน้องได้มาช่วยให้ข้อมูลเนี่ยนะ เราจะรู้ว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถ เลี้ยงได้คุ้มทุน และจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพจะสูงกว่า ถ้าอย่างสมมติของปลาที่เลี้ยงโดยทั่วไปเนี่ยเขาอัตรารอดเนี่ยจะอยู่ประมาณสักแค่70%ที่นี่อัตรารอด 95% นะครับ อัตราแลกเนื้อโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะมากกว่า 1.5 นะครับ 1.6 1.7 ที่เนี่ย 1.3 นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้ตัวต้นทุนเนี่ย ต่ำนะครับทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูงนะครับ ถึงแม้เราจะลงทุนที่อาจจะสูงกว่าปกตินะครับ แต่ว่าทำให้ต้นทุนเนี่ยต่ำและสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ในแง่ของตัว ต้นทุนนะครับ ก็คุ้มค่า นะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ที่วันนี้น้ำแล้งพรุ่งนี้น้ำเยอะวันถัดไปน้ำท่วม อันนี้จะนิ่งนะครับ เราสามารถเลี้ยงได้ตลอดปี และการจัดการเนี่ยจะง่ายมาก อย่างถ้าเกิด พอจับน้ำออกหมดเนี่ยจะสังเกตดูว่าเราจะเห็นว่ามันไม่มีเลนเลย นะครับ เพราะว่าอันนี้จะถูกบำบัดแล้วก็จะมีการดูดนะครับ เข้าไปบำบัดนะครับ อันนี้ผมเพิ่มเติม
ปีหนึ่งเนี่ยเลี้ยงไม่กี่ขอบครับอาจารย์
ตอนนี้เพิ่งขอบแรก
4 เดือน
ขอบแรกใช่ไหม
ครับเริ่มขอบแรกอยู่ใช่ครับ
ใช้เวลากี่เดือนนะ
4 เดือน
125 วันครับเราลงปลาวันที่
125วัน
25 พฤศจิกายนปีที่แล้ว
อ๋อครับครับ
วันนี้วันที่ เท่าไหร่ครับ 29 มีนาก็นับไปประมาณสัก
29 ประมาณเกือบ4 เดือน
4 เดือนใช่
4 เดือน
4 เดือนครับจาก 80 กรัมนะครับไซส์เฉลี่ยที่เข้ามา
น้องกันเลย
80 กรัมก็ 900 กว่า
อาจารย์คะ
ก็ถือว่าโตค่อนข้างเร็ว
คุณภาพ คุณภาพของเนื้อปลาเป็นไงบ้างคะลดปัญหาเรื่องกลิ่นโคลนกลิ่นดินอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
ได้เยอะไหมคะอาจารย์
เป็นไง
ก็ เราเนี่ยมีเราส่งตัวอย่างปลานะครับไปให้ทาง CP test อยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดก็ไม่มีผลออกมาล่าสุดก็คือไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่นคาว
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่ง การที่มันมีกลิ่นโคลนเนี่ยนะครับมันความจริงมันไม่ได้เกิดจากโคลนนะเราเข้าใจอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเกิดจากแพลงก์ตอนบางชนิดนะครับซึ่งสร้างสารเคมีออกมาซึ่งทำให้มีกลิ่นโคลนเพราะฉะนั้นนะถ้าเราดูแลคุณภาพน้ำให้ดีครับไม่ว่าจะกลายเป็นการหมุนน้ำหรือการบำบัดน้ำไม่ให้มีสารอินทรีย์
อ๋อ ค่ะ
loading เยอะ ต้นตอของกลิ่นโคลนก็น้อยลง ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ test แล้วนะครับก่อนที่จะจับขายเนี่ยมีการนำไปทดสอบก่อนว่ากลิ่นโคลนมีหรือไม่มีนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลองกินปลาที่มีกลิ่นโคลนแล้วเราก็คงไม่อยากจะกินอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ล่าสุดผลออกมาก็คือไม่มีกลิ่นครับผม
ค่ะ
อาจารย์ครับคือประชาชนที่ดูข่าวจากเราเนี่ยอยากติดต่ออยากจะ walk in เข้ามาเลยอะเข้ามาได้ไหมครับเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ครับแต่ถ้า
แล้วเบอร์โทรอาจารย์ให้ด้วยครับผม
คือถ้าสมมติว่า
เบอร์โทรกลางของ
นะ
ครับมาเลยเบอร์โทรกลางกันเลยครับอาจารย์
มหาวิทยาลัยของคณะ
ได้ครับได้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทีหลังอีกทีได้ไหม
ประมง
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นได้นะครับ
ได้ครับได้
เพราะว่า ความจริงนัดหมายมาจะดีกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือว่าทางคณาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยเขาก็จะมีภารกิจประจำวันเขาอยู่ถ้าท่านเดินเข้ามาโดยที่walk
อ๋อครับ
in เข้ามาเลยเนี่ย
เป็นหมู่คณะเลยไงอาจารย์
ถ้าเป็นหมู่คณะยินดีครับผมยินดีที่จะอธิบายนะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่าน
อ๋อ ครับครับครับ
walk in เข้ามาเลยบางทีเสียดายเดี๋ยวท่านจะไม่เจอใครเวลาผมมีภารกิจต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้านัดหมายมาก่อนก็จะดีมากเลย
รู้สึกประชาชนสนใจมากครับเห็นดูจาก
ครับ ครับ
สะท้อนมาแล้ว
ก็ยินดีครับ แล้วก็ถ้านัดหมายมาก่อนก็ ยินดี เดี๋ยวผมให้เบอร์อีเมลผมไว้แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถอีเมลมาได้
ได้ครับ
ครับ
บอกเบอร์อีกเลยก็ได้อาจารย์
อ๋อ เดี๋ยวเขียนดีกว่าครับ
โอเค อาจารย์ครับเห็นคณะประมงมีจุดที่ลดต้นทุนการผลิตอาหารนะฮะเห็นอยู่ตรงแถวเนี้ยผมเคยมาสัมภาษณ์
ครับ
อยู่ตรงตึกแถวนี้แหละ
ตึกนี้ครับตึกนี้
อ่าครับครับครับ
ครับครับ
เป็นยังไงฮะอาจารย์ตอนนี้ลดต้นทุนการผลิตฮะ
ในส่วนของการผลิตอาหารนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็มีเทคโนโลยีหลากหลายนะครับ เรามีเครื่องที่ผลิตอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารเม็ดลอย แล้วก็อาหารจม
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีการ นอกจากมีการผลิตอาหารแล้วเนี่ยยังมีการทดสอบ พวกปริมาณโปรตีนไขมันอย่างเงี้ยครับของเครื่องผลิตตรงนี้ ก็เอามาใช้ในงานวิจัยนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ในส่วนของการผลิตที่เป็นระดับอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยเครื่องอันนี้เราอันอยากจะไม่ถึงสเกลนั้น
อืม
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผลิตเพื่อตอบสนองงานวิจัย แล้วก็ผลิตเพื่อคิดค้นสูตรอาหารของเรา ครับก็เพื่อลดต้นทุนในส่วนของการเลี้ยงในส่วนของงานวิจัย นะครับ
หรือถ้าหากประชาชนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องผลิตอาหารราคาลดต้นทุนเนี่ย มีสอนไหมครับตอนนี้
อันนี้เขาจะเปิดเป็นช่วงๆนะครับคงไม่ได้สามารถว่าเข้ามาได้เพราะว่าการซื้อวัตถุดิบค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นช่วงๆผมขอแนะนำให้ติดต่อเข้ามาก่อนดีกว่านะครับทางคณะอาจจะกำหนดช่วงให้ได้บอกช่วงให้ได้ว่าช่วงไหนที่เขามีเปิดนะครับมันจะเป็นช่วงๆของเขาแล้วแต่ปีรอบ งบประมาณ นะครับแต่ไม่ได้มีบ่อยแบบทุกอาทิตย์เพราะว่าการรันเครื่องทีหนึ่งใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ครับ
อาจารย์คะจากที่ดูแล้วเนี่ยในหนึ่งขอบที่ผ่านมานิสิตได้ความรู้ได้อะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่นิสิตได้ประโยชน์อันหนึงก็คือได้เห็นสภาพการทำงานจริง ของธุรกิจนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ความรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยนะครับอยู่ในห้องเรียนอาจารย์บอกว่าลากอวนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ความรู้สึก ก็มาลากเองแล้วลากอวนในบ่อ PE กับลากอวนในบ่อดินก็ต่างกันนะครับ แล้วไม่ใช่แต่ลูกศิษย์นะครับผมเองก็ลงลากเองด้วยเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าลากอวนในบ่อ PE เป็นยังไงนะครับก็ได้คำตอบว่าลำบากพอสมควร <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกศิษย์เรียนรู้เนี่ยนอกจากจะเป็นการได้ลงทำจริงแล้วเนี่ยยังเป็นการได้มองเห็นภาพของลักษณะงานของทางประมงที่ชัดเจนมากขึ้น ความรู้คู่ประสบการณ์ผมชอบใช้คำนี้นะครับความรู้อย่างเดียวไม่มีประสบการณ์ก็เดินหลงทางนะครับส่วนมีประสบการณ์อย่างเดียวไม่มีความรู้ก็เดินไปได้ไม่ไกล เพราะฉะนั้นการที่เรามีทั้งห้องเรียนอยู่ที่นี่แล้วบ่อนี้ นั่นหมายความว่าคุณได้ความรู้แล้วก็มาประสบการณ์ที่นี่ณที่เดียวนะครับซึ่งก็จะทำให้เขาเตรียมความพร้อมเขามากขึ้นในการที่จะออกไปเป็นส่วนหนึ่งของแวดวงการประมงไทยในอนาคตครับ
ขอบคุณมากค่ะ